Hello
สวัสดีครับ
วันที่เท่าไหร่
วันที่ 4
วันที่ 4 วันนี้เราจะไปเที่ยว แต่ว่าเราจะมากินอาหารเช้าก่อนเหมือนเดิม
อาหารเที่ยง
ไม่กินอาหารเช้าแล้ว ไม่ชอบอาหารเช้า กินอาหารเที่ยงหนักๆแบบหนักๆ ต้องการแบบหนักๆ เพื่อไปเที่ยวต่อนะคะ ไหนพี่ซีรีวิวหน่อย
เบอร์เกอร์เนื้อ
เบอร์เกอร์เนื้อ
เอ้ยไม่ใช่เบอร์เกอร์สเต็กเนื้อ
สเต็กเนื้อกับเฟรนช์ฟรายนะคะ แล้วก็ซอส
อร่อยนะ
ซอสอะไรนะซอส
พริกไทยมั้ง
อะไรอย่างนั้น ตอนนี้เย่ในสุดก็ได้กิน chicken burger
ไก่ทอด
ไก่ทอด ตอนนี้นะคะเราก็กำลังเดินไปที่เที่ยวที่แรกของวันนี้นะคะก็คือโบสถ์ Sainte-Chapelle นะคะซึ่งเป็นโบสถ์ที่ชื่อดังมากๆ แล้วก็มีความสำคัญมากๆของฝรั่งเศสนะคะ ก็เดี๋ยวเรา จอง time slot ไว้ตอนบ่ายโมงนะ ตอนนี้ก็ประมาณ เที่ยงครึ่งแล้วนะคะ เดี๋ยวรีบเดินไป ไปดูกัน ก็โบสถ์ Sainte-Chapelle เนี่ยจะอยู่ในส่วนที่เป็นเกาะเกาะที่เป็นเมืองฝรั่งเศสที่เป็นของสมัยก่อนเนาะ มันก็จะมีความแบบ เป็นโซนเมืองเก่านะคะ เป็นเกาะของตัวเองเลยถ้าทุกคนดูในแผนที่นะ มีโบสถ์ Notre-Dame ด้วยนะ ที่เป็นโบสถ์ที่สำคัญ อีกที่หนึ่งนะคะ ของฝรั่งเศสก็คือในเกาะนั้นก็จะเป็นสถานที่สำคัญของเขา ว้าว โซนนี้ก็คือดูเป็นโซนที่เจริญนะคะ แล้วก็ มีร้านค้าเยอะ Sephora ก็มีตรงนี้ นี่นะคะ มองไปตรงนั้นก็จะเห็นโบสถ์ Notre-Dame ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเที่ยว Notre-Dame ด้วยนะ แต่ว่าเราไป Sainte-Chapelle ก่อนนะ นี่ก็เป็นโซนท่องเที่ยวอีกโซนหนึ่งที่แบบ คนเยอะมากนะคะ ก็คือมีคนเดินอยู่แบบทุกแยกเลยล่ะ ถึงแล้วนะคะ ทางเข้า Sainte-Chapelle เราต้องดูก่อนว่า เข้าได้กี่โมง โบสถ์ Sainte-Chapelle นะคะ มีความสำคัญมากๆนะคะ เพราะเป็นสถานที่แห่งหนึ่งนะคะ ที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อเก็บมงกุฎหนามของพระเยซูที่ถูกนำมาจากเมืองคอนสแตนติโนเปิลนะคะ แต่ปัจจุบันย้ายไปที่ Notre-Dame แล้ว แล้วก็ วัตถุมงคลอีกหลายชิ้นของศาสนาคริสต์นะคะ ที่ถูกเก็บอยู่ที่นี่ในสมัยก่อนเหมือนกันนะคะ รวม 13 ชิ้น โดยพระเจ้าหลุยส์ที่ 9 นะคะ สถาปัตยกรรมที่นี่นะคะ เป็นแบบโกธิกค่ะ ด้านในจะเป็นกระจกจะสวยงามขนาดไหน เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะคะ ก็มาถึงโบสถ์ Sainte-Chapelle แล้วนะคะ แต่ว่าเหมือนเขาจะมีก่อสร้างอยู่นิดนึง ตอนเข้ามาในโบสถ์ชั้น2นะคะ เราอึ้งมากๆเลยทุกคน เพราะว่าทุกด้านนะคะ เต็มไปด้วยกระจกนะคะ ก็คือกระจกเนี่ยจะมีทั้งหมด 15 ด้านนะคะ แล้วก็จะมีด้านที่กระจกกุหลาบอยู่ด้านหนึ่งนะคะ ทั้ง 15 ด้านเนี่ยที่เราเห็นอยู่นะคะ จะเป็นการบอกเล่าเรื่องราวนะคะ ตามคัมภีร์ไบเบิล ซึ่งแต่ละอันนะคะ ก็จะมีธีมไล่ไปเรื่อยๆนะคะ เริ่มจากห้องในด้านถ้าเข้ามาปุ๊บนะคะ ทางด้านซ้ายมือของเรานะคะ เป็นกระจกอันที่1นะคะ ไล่ไปก็คือเริ่มตั้งแต่เหตุการณ์ของเจเนซิสนะคะ หรือว่าเหตุการณ์ที่อาดัมกับอีฟเนี่ยได้เกิดขึ้น ต่อมาก็คือ Exodus ก็คือการอพยพของคนอิสราเอลนะคะ ไปที่ดินแดนแห่งพันธสัญญาใช่ไหมทุกคน แล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆเลยนะคะ มีเล่าถึงเรื่องกษัตริย์ ต่างๆของอิสราเอลด้วยนะ ก็เมื่อกี้เข้าไป ในโบสถ์ Sainte-Chapelle แล้วนะคะ ก็คือสวยมาก ไม่อยากถ่ายข้างในนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวพูดแล้วเสียงดัง ก็เลยออกมาถ่ายข้างนอกเนาะ คืออันนี้เป็นสถาปัตยกรรมแบบกอธิกนะคะทุกคน แล้วก็ข้างในสวยมากก็คือจะเป็นแบบกระจกโมเสกนะคะ แล้วก็แต่ละด้านเนี่ยก็จะเล่าเรื่องราวของตามคัมภีร์ไบเบิลนะคะ ก็คือแต่ละช่องก็จะมีความหมายเดี๋ยวเราจะขึ้นเอาไว้ให้เผื่อใครอยากรู้นะคะ แล้วก็ รู้สึกว่าเขาทำกระจกแบบสวยมาก ก็คือเป็นกระจกทุกด้านเลยค่ะ แล้วก็เป็นกระจกโมเสกแบบสีๆมาต่อกันนะทุกคน มันก็เลยแบบมีความสวยมากๆนะคะ แล้วก็พอมันโดนแสงที่อยู่ด้านนอกส่องเข้าไปอ่ะ มันก็จะมีความเรืองแสงของตัวเองอะไรเงี้ย ก็คือในโบสถ์สวยมากทุกคนแบบ stunning แบบพอเข้าไป ในนั้นก็คือทุกคนแบบ stun ไปเลยอ่ะ มันสวยมากๆนะคะ โอ้เหมือนจะไม่มีคิวนะทุกคน เดี๋ยวเราเข้าไปเลยดีกว่า
สถานที่เที่ยวต่อมานะคะก็คือ Conciergerie นะคะ ซึ่งเป็นสถานที่แห่งหนึ่งที่สำคัญมากๆนะคะ ในช่วงของการปฏิวัติฝรั่งเศสนะคะ สถานที่แห่งนี้นะคะตอนแรกถูกใช้เป็นพระราชวังนะคะ แต่ว่าช่วงการปฏิวัติเนี่ยก็ถูกฝั่งปฏิวัติเข้ายึดครองนะคะ แล้วก็กลายเป็นที่คุมขังนักโทษ เพื่อรอการประหารโดยกิโยตินนะคะ ซึ่งสถานที่นี้เนี่ยภายใน 10 เดือนเนี่ยมีคนที่เป็นนักโทษนะคะ ที่เข้ามาถูกขังในนี้ แล้วก็ถูกตัดสินประหารชีวิตนะคะ กว่า 40,000 คนเลยทีเดียวนะคะ ภายในเวลา 10 เดือนทุกคน ซึ่งหนึ่งในนั้นนะคะ เหยื่อที่เป็นเหยื่อทางการเมืองที่สำคัญที่สุดก็คือพระนาง Marie Antoinette นะคะ ถูกจับตัวมาเพื่อรอคอยการ ตัดสินโทษที่นี่นะคะ แล้วก็เป็นวันที่พระนางถูกเดินทางไป เพื่อประหารชีวิตนะคะ
รอบนี้เราได้ไกด์มาด้วยนะคะ เหมือนไกด์จะล้ำมากทุกคน คือเหมือนจะมีรูปขึ้นมาใน iPad ให้ดูว่าแต่ละสถานที่เป็นยังไงนะ เดี๋ยวเราไปลอง ตรงนี้แล้วกัน
อีกหนึ่งกิมมิคของที่นี่นะคะ ที่เราเคยไป museum อื่นเรา museum อื่นแทบไม่มีเลยนะคะ ก็คือการที่มีไกด์ให้ทุกคนนะคะ แล้วก็ไกด์ทุกคนเนี่ย เป็นไกด์ที่สามารถเอาไปสแกนตามแท่นต่างๆนะคะ ตามเขาจะมีแท่นสำหรับสแกน แล้วมันจะพาย้อนเวลาไปตามพศนั้นนะคะ แล้วก็จะเห็นว่าภายในห้องเป็นยังไงบ้างนะคะ โดยการใช้เทคโนโลยีของ AR นะคะ ในการทำให้เราเห็นภาพซ้อนลงไปนะคะ ว่าสถานที่แห่งนี้ในแต่ละที่เนี่ยเคยเป็นอะไรมาก่อนนะคะทำให้เราเห็นภาพมากขึ้นแล้วก็เที่ยวสนุกขึ้นค่ะ
นี่เราเขามี treasure hunt ให้เราด้วยอ่ะ เขาบอกว่า เราต้องหา 5 อันนะคะ เพื่อชนะ treasure hunt นะ นี่ทุกคนเราจะเห็นหมดเลยว่าแบบ มีโต๊ะอาหารเอ่ยอะไรเอ่ยนะคะ เจ๋งมาก คือสถานที่จริงก็ไม่เหมือนกับในนี้นะ แต่ว่าเขาแบบจำลองให้ดูอะค่ะทุกคน สวยมากทุกคน The Great Hall นะคะ ชอบที่นี่มากเลยอ่ะ ไกด์ดีมาก นะคะ สวยมาก ถ่ายรูปสวยมากนะ ข้างล่างตรงนี้นะคะ อันที่สองเดี๋ยวเราไปดูที่ cuisine นะคะ ก็คือครัวเนาะ ว้าว นี่น่าจะเป็น fireplace หรือเปล่า ไม่แน่ใจ เป็นส่วนครัวนะคะ น่าจะเป็น fireplace นะ ริมๆ เอาไว้เป็นเตาสำหรับทำอาหารนะคะ แล้วก็อาจจะระบายควันขึ้นข้างบน ก็จริงๆครัวมี2ชั้นนะคะ จริงๆแล้วเมื่อกี้เราไม่ได้ขึ้นบันไดนั้นนะ คือขึ้นมาแค่ ชั้นเดียวนะ ก็คือถึงแล้วนะคะ คือไม่ได้ต้องขึ้นสูงๆอันนั้นเมื่อกี้เนาะ ก็คือชั้น1อันนี้นะคะ ครัวจะมี2ชั้น ชั้นแรกเอาไว้ประกอบอาหารให้กับคนที่ทำงานอยู่ในพระราชวังเนาะ ก็คือบริวารข้าทาสบริวารต่างๆค่ะ ครัวข้างบนนะคะ เอาไว้ทำให้กับคิงเนาะ ก็คือพระมหากษัตริย์ แล้วก็กับชนชั้นสูงอะไรอย่างนี้เนาะ แต่เขาไม่เปิดแหกขึ้นข้างบนนะคะ
นี่ทุกคนค่ะทำภาพให้ดู ก็คือตรงเนี้ยเป็น ตรงนี้ที่เราถ่ายไว้เมื่อกี้ก็คือเป็นไฟเพจจริงๆอ่ะ เนี่ย นี่ก็มีที่ทำอาหาร นี่มีย่างไก่ให้ดูด้วยทุกคน ของอลังการมากเลยอะทุกคน ของน้องกินคือแบบดีมากนะคะ เจอเมดูซ่า ก็ตรงนี้นะคะ ตอนแรกอะเป็น Hall of Guard เนาะ ก็คือเป็นที่อยู่ของการ์ดของคิงใช่ไหมคะ แต่พอช่วงมีการปฏิวัติอะ ตรงนี้ก็ถูกเปลี่ยนเป็นคุกนะคะ ก็คือเป็นส่วนที่ใช้สำหรับการ ขัง คนที่ไม่เห็นด้วยทางการเมือง สมัยนั้นนะคะ ที่มีการปฏิวัติฝรั่งเศส ในภาพที่เราถ่ายก็จะเห็นว่าแบบน่ากลัวมากใช่ไหม ห้องดูมืดๆแล้วก็เป็นกรงหมดเลยนะคะ นี่คือ Hall of Name นะคะ คือเป็นชื่อของคนที่ถูกสังหารไป หรือที่ถูกขังที่นี่ มีค่ะ Marie Antoinette ด้วย
Come on, it's time to go. Please take us.
มาถึงอีกห้องหนึ่งนะคะ ที่มีความสำคัญมากๆของที่นี่นะคะ ก็คือห้องนะคะที่เขาบอกว่าเคยเป็นที่ที่พระนาง Marie Antoinette นะคะ ถูกขังอยู่ในห้องนี้นะคะ ซึ่งเธอถูกขังนะคะ ด้วย การ ได้รับข้อกล่าวหาต่างๆมากมายนะคะ ซึ่งเหมือนเธอก็เป็นเหยื่อทางการเมืองคนหนึ่งเนาะ ข้อกล่าวหาที่เคยได้รับนะคะ ก็หนักมาก เช่นข้อกล่าวหาว่าเธอร่วมประเวณีกับลูกชายของตัวเองนะคะ ก็คือหลุยส์ที่ 17 นะคะ ซึ่งข้อกล่าวหานี้เธอก็ไม่สามารถหลุดพ้นได้นะคะ แล้วก็หลายข้อกล่าวหา ซึ่งเขาบอกว่าอาจจะจริงหรือไม่จริงก็ได้นะคะ แต่สุดท้ายนะคะ พระนางก็ถูกนำไปประหารนะคะ แล้วก็ เป็น ประวัติศาสตร์ถึงทุกวันนี้นะคะ เที่ยวเสร็จแล้วนะคะ ก็เมื่อกี้ไปโซนที่เป็นโซนที่เขาบอกว่าเป็น เซลล์ หรือที่ขังคุกของ Marie Antoinette นะคะ ก่อนที่เขาจะถูกพาไปประหารเนาะ ก็คือ ถูกมาขังอยู่ในคุกที่นี่นะคะ ก็คือเศร้ามากทุกคนแบบเงียบ แล้วก็แบบ ในห้องก็เงียบมากๆเลยนะคะ ก็เป็นความน่ากลัวของ การมีเหตุการณ์ไม่สงบ ทางการเมืองอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ต้องมีแบบ คนบาดเจ็บเสียชีวิตอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอเค ตอนนี้นะคะก็ฝนตกแล้วเราก็เดินมาถึง Notre-Dame แล้วนะคะ แต่ว่า Notre-Dame ตอนนี้ก็คือ ปิดนะคะ ยังไม่ให้เข้า เพราะว่าก่อนหน้านี้เคยเกิดเหตุการณ์ไฟไหม้นะคะ แล้วก็เสียหายไปเยอะเลย อันนี้ก็คือเขากำลังน่าจะซ่อมแซมอยู่นะคะ ก็เลยยังไม่เปิดให้คนเข้า แต่ว่าสามารถถ่ายรูปข้างนอกได้
อาสนวิหาร Notre-Dame นะคะ หรือว่าตามชื่อเนี่ยแปลว่าแม่พระนะคะ ซึ่งเป็นโบสถ์ของคาทอลิกนะคะ เป็นโบสถ์ที่สำคัญมากๆของประเทศฝรั่งเศส แล้วก็ของชาวคริสต์ทั่วโลกเลยนะคะ เพราะว่าเป็นสถานที่สำคัญที่ใช้ในการเก็บ Crown of Thorns นะคะ หรือว่ามงกุฎหนามของพระเยซู ซึ่งเชื่อว่าเป็นมงกุฎที่พระเยซูเคยสวมเพื่อทรมานจริงๆนะคะ แล้วก็มีส่วนที่เป็น ไม้กางเขนด้วยนะคะ ที่เขาเชื่อว่าเป็นไม้กางเขนที่พระเยซูถูกห้อยอยู่บนนั้นจริงๆนะคะ ก็เมื่อตอนปี 2019 นะคะ ได้เกิดเหตุการณ์ไฟไหม้ ซึ่งตอนนั้นค่ะทุกคนก็กลัวว่า Crown of Thorns นะคะ หรือว่ามงกุฎของพระเยซูจะถูกไหม้ไปด้วยหรือเปล่านะทุกคน แต่ก็สุดท้ายก็รักษาไว้ได้นะคะ แล้วก็ตรงส่วนหลังคาก็ได้รับความเสียหายด้านบนนะคะ เป็นหลัก แล้วก็จะมียอดอันหนึ่งที่ตกลงมานะคะ
โอเค ตอนนี้ก็อยู่ในสภาพฝนตก จริงๆฝนหายแล้วนี่ โอ้ ฝนหายแล้วนะคะ นี่ Notre-Dame ที่เราเห็นข่าวแบบ ไฟไหม้หนักมากๆ ที่เราจำได้ว่าแบบพอดูข่าวแล้วแบบในไลฟ์อะไรเงี้ย ก็แบบโหดมากก็คือไฟไหม้ไปค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ แล้วตอนนั้นก็แบบ รู้สึกตกใจมาก ตอนนี้ก็รู้สึกว่าแบบเข้าใจแล้วว่าทำไมแบบเหตุการณ์ตอนนั้น มันยิ่งใหญ่สำหรับแบบชาวคริสต์แล้วก็คนที่อยู่ที่ฝรั่งเศสมากนะคะ เพราะว่าเป็นศาสนจักรอันหนึ่งที่เขาน่าจะแบบ รักแล้วก็หวงแหนเป็นอันดับต้นๆเลยอ่ะ เพราะว่าเป็นสถานที่หลักๆของที่ฝรั่งเศสเลยนะคะ ที่เป็นโบสถ์หลักๆนะคะ ตอนนี้แดดออกแล้วอย่างรวดเร็ว อากาศเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ก็ Notre-Dame เขาบอกว่า เป็นสถาปัตยกรรมแบบโกธิกแบบฝรั่งเศสที่สวยที่สุดนะคะ เป็นโบสถ์แบบสไตล์ฝรั่งเศสที่สวยที่สุด
สวยมากนะ ก็เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้าไม่แน่ใจว่าดูได้ไหมนะคะ ที่เดินอ้อมไปเดี๋ยวเราลองไปดูกัน นี่นะคะเขาทำเป็น เหมือนอัฒจันทร์ขึ้นมาให้คนสามารถมาถ่ายรูปได้นะคะ มันจะสูงขึ้นนิดนึงแล้วก็เลยตรงจุดที่เป็นก่อสร้างตรงที่แบบมีกำแพงก่อสร้างอยู่ นี่ทุกคนดู เสียหายไปค่อนข้างเยอะนะคะ วันนี้ก็ฝนตกนะคะ นี่ทุกคน เป็นวันที่เราขี้เกียจมากๆ ฮัลโหลก็ตอนนี้นะคะ เย็นแล้ว ก็คือเป็นวันขี้เกียจที่แท้ทรูนะคะ นอนกลิ้งอยู่บนเตียงแล้วก็ฝนตกนะ แต่ว่า เมื่อกี้นะคะ ลองดูว่าอยากอ่านหนังสือที่ไม่ได้เอาหนังสือมาด้วยนะคะ ก็เลยจะไปหาหนังสือแถวๆนี้นะคะ แล้วก็เจอร้านหนังสือชื่อว่า Shakespeare and Company นะคะ น่าสนใจมากคือเป็นร้านหนังสือที่เปิดตั้งแต่ปี 1951 ก็คือนานมากๆแล้วนะคะ แล้วก็มูดของร้านมันดูเป็นร้านหนังสือเก่าๆ ดูแบบเป็นชั้นหนังสือแบบหนังสือเยอะๆอะไรอย่างงี้นะคะ ก็เดี๋ยวเราอาจจะไป explore ดูว่าเขามีหนังสืออะไรบ้างนะคะ แล้วก็เท่าที่ดูก็คือสมัยก่อนน่าจะเป็นร้านแบบ cool ๆร้านหนึ่งเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่ตอนนี้น่าจะเป็นแบบ tourist spot ระดับหนึ่งเท่าที่อ่านในรีวิวนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูว่าต่อคิวมันนานไหมอะไรยังไง แล้วก็จะเข้าร้านได้ไหมอะไรอย่างงี้นะคะ ก็น่าสนใจไม่ได้ไกลจาก ที่พักมากนะ นั่ง เมโทรไปรวมเดินประมาณ18 นาทีนะคะ ก็ไม่ไกลมากเนาะ เดี๋ยวก็ลองไปกันดูนะคะ เย้มาถึงแล้วนะคะ ก็คืออยู่ริมแม่น้ำแซนเลยทุกคน แต่ว่าคนเยอะมาก ต้องต่อแถวเข้าไปนะคะ แล้วก็ร้านหนังสือจะมีหลายๆชั้นนะคะ แหม เป็นร้านหนังสือร้านแรกที่ต้องแบบต่อแถวเข้าร้านเลยทุกคน ก็ร้านปิด2 ทุ่มมันจะได้เข้าอยู่นะคะ คนเยอะมาก แห่ เมื่อกี้ก็เข้าไปในร้านแล้วนะคะ ในร้านก็คือแบบ ในร้าน Shakespeare and Co and Company นะคะ ก็หนังสือเยอะมาก แต่ก็เป็นหนังสือภาษาอังกฤษ แล้วก็ เป็นแบบใหม่ๆ เยอะๆเลยนะคะ หลายหนังสือบางอันเราก็มีแล้วนะ ก็คือเดี๋ยวนี้หนังสือ มันค่อนข้างแบบ worldwide และคีโนะอะไรอย่างงี้ก็มีเนาะ แต่ว่ามันก็จะมีหนังสือที่อาจจะมีแค่ที่นี่นะคะ แต่ว่า ก็ซื้อไม่รู้เหมือนกันว่า เล่มที่แบบอยากอ่านอะไรอย่างงี้เนาะ แล้วก็ข้างในก็สวยมากนะทุกคน ก็คือแต่เขาไม่ให้ถ่ายรูปข้างในนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยไม่ได้ถ่ายรูปมาเนาะ มันจะเป็นแบบชั้นหนังสือเยอะๆ มีบันไดพาดอะไรเงี้ย บันไดพาดขึ้นไปบนชั้นหนังสือให้ไปหยิบหนังสือได้อะไรเงี้ย แล้วก็ถ้าขึ้นไปที่ชั้น2มันก็จะมีเขาเรียกว่าเป็น หนังสือฟรีให้อ่านอะไรเงี้ยค่ะ ก็ขึ้นไปนั่งอ่านเล่นๆได้ แล้วมันก็จะเป็นหนังสือเก่าๆหน่อยนะคะ แล้วก็มาอีกฝั่งหนึ่งของร้านก็จะเป็นแบบ second hand book เนาะ ก็คือแบบหนังสือมือสองเนาะ ก็จะมีแบบหนังสือเก่าๆอะไรเงี้ยเยอะนะคะ ถ้าใครชอบหนังสือมือสองก็น่าจะชอบ ใช่ เราก็ซื้อแบบเป็นหนังสือมือหนึ่งที่แบบสไตล์ที่เราชอบอ่านนะคะ แล้วก็ ปกที่มันสวยๆ แล้วเขาก็สามารถแบบ ปั๊มไอ้นี่ให้ด้วยนะ ปั๊มตราของร้านนะคะ ก็คือถ้าใครอยากได้ตราของ Shakespeare and Company ก็ปั๊มไปที่หนังสือได้เลย แล้วก็ปั๊มมาทั้ง3เล่มเลยนะคะ ซื้อมา3เล่ม คือล้มละลายกับร้านนี้ที่สุดแล้วในทริปนี้นะคะ แล้วก็ซื้อถุงผ้ามาด้วย ก็หนังสือข้างในนะคะ แล้วก็ถุงผ้าเล็ก อันนี้เป็นอันเล็กนะคะ กะจะเอาไว้ใส่แบบหนังสือแล้วก็ใส่ใน กระเป๋าอีกทีนึง เพราะว่าเวลาเอาหนังสือไปอ่านอ่ะ มันชอบแบบ ยับอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยคิดว่าถุงเล็กก็ดีนะ เอาไว้ใส่แบบหนังสือไปอ่านในกระเป๋า ในถุงผ้าอีกทีนึง หรือกระเป๋านะคะ จะได้ไม่ยับ ก็อันนี้หนังสือที่เราซื้อนะ เขาก็จะให้ที่คั่นหนังสือของที่นี่มาด้วย ประมาณนี้ นี่ที่คั่นหนังสือของที่นี่นะคะ น่ารักไหม นี่ก็ที่คั่นหนังสือเป็นที่ระลึกนะคะ เป็นที่คั่นหนังสือที่มีค่ามาก แล้วก็อันนี้หนังสือที่เราซื้อทุกคน แล้วก็ถ้าไปตรงคิดเงินนะคะ ก็จะให้แบบปั๊มอันนี้มาเดี๋ยวนะ นี่ให้ปั๊มร้านมาด้วย มานี้นะคะ แล้วก็ซื้อมาทั้งหมด 3 เล่ม ก็คือมีทั้ง เล่มแบบดูเก่าๆหน่อย แล้วก็อันนี้อยากอ่านก็เลยซื้อมา ก็ซื้อที่ร้านเนี้ย แล้วก็แอนแฟรงค์อันนี้ก็อยากอ่านก็ซื้อมา ประมาณนี้ช้อปปิ้งแบบล้มละลายที่ร้านหนังสือ ถ้าใครเป็นคนชอบหนังสือนะคะ ชอบเข้าร้านหนังสืออะไรเงี้ยแนะนำมาปารีสต้องมาที่นี่นะคะ แล้วก็ตอนนี้เรา มานั่งที่คาเฟ่นะคะ ข้างๆร้าน ก็สั่งช็อกโกแลตร้อนมากินนะคะ ก็กะจะนั่งอ่านหนังสือด้วยนิดหน่อย ชิลมากทุกคนอากาศตอนนี้ วันนี้อากาศกลับมาเย็นนะคะ แดดไม่ค่อยออกฝนตก ก็เลยหนาวมากดูชุด คือแบบ หนาแน่น
ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ Channel TharaCotta ของเราด้วยนะ เราจะได้พาไปเที่ยวที่อื่นๆอีกค่ะ